การพิชิตคานาอันเนี่ย เป็นสงครามด้านเนื้อหนังเป็นหลัก นะด้านจิตวิญญาณเนี่ยซ่อนอยู่เบื้องหลังเรา มองไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่ แต่สงครามฝ่ายจิตวิญญาณก็คือ เราไม่ได้จับปืนไปสู้กับใครหรอกแต่เราต้องสู้กับความชั่วบางครั้งเป็นความชั่วที่อยู่ในตัวเราบางครั้งเป็นความชั่วจากอิทธิพลของคนรอบข้าง ที่เราต้องเผชิญ ไม่ได้มีเฉพาะโยชูวาเท่านั้นที่เป็นผู้เผยพระวจนะ นะบุคคลหนึ่งที่เป็นพระผู้ช่วยและก็มีบทบาทของผู้เผยพระวจนะอยู่ในนั้นด้วยก็คือพระเยซู มันก็ยังมีปัญหาความผิดความบาปอีกมากมายและคนอิสราเอลต้องทำสงครามต้องเจอปัญหาดังนั้นคนจึงไม่ได้อยู่พัฒถาวรชั่วนิรันดร์จริงๆนะและบทบาทตรงนี้ก็ตกมาสู่พระเยซูซึ่งเป็นโยชูวาตัวจริง บทเรียนจากพระธรรมโยชูวาตอนที่ 10 เรื่องโยชูวาตัวจริง เนื้อหาสำคัญอยู่ในพระธรรมโยชูวาบทที่ 1 และ พระธรรมฮีบรูโดยเฉพาะบทที่ 4 นะครับใจความสำคัญของหัวข้อนี้ก็คือพระเยซูคือโยชูวาตัวจริง นะเพราะว่าคำว่าโยชัวกับคำว่าเยซูรากศัพท์จริงๆนะฮะ เป็นคำเดียวกัน หมายถึงผู้ช่วยให้รอดนะฮะมีความหมายเล็งถึงตรงนี้นะฮะไม่ว่าโยชูวาหรือพระเยซูก็เหมือนกัน มีบทบาทในการช่วยคน ให้รอดคล้ายๆกันเรามาดูพระคัมภีร์เพื่อจะช่วยเราเข้าใจถึงความจริงตรงนี้นะครับ พระคัมภีร์ตอนแรกที่จะช่วยเราเข้าใจถึงโยชูวาในพระธรรมโยชูวาและพระเยซูที่เป็นโยชูวาตัวจริงนะ ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่15โดยเฉพาะข้อที่15ถึง18นะพระเจ้าตรัสแก่โมเสส และโมเสสอธิบายให้คนอิสราเอลทุกคนรู้ว่า ในภายภาคหน้าหลังจากที่โมเสสเสียชีวิตไปแล้วพระเจ้าจะให้มีผู้เผยพระวจนะบางคนเหมือนกับโมเสสมานำคนอิสราเอล และขอให้คนอิสราเอลทุกคนเชื่อคนนั้น ดังนั้นเราจึงเห็นหลังจากที่โมเสสเสียชีวิตไปแล้วคนที่ได้รับการเลือกสรรจากพระเจ้าให้มานำคนอิสราเอลก็คือโยชูวา พระเจ้าตรัสผ่านโยชูวาโยชูวาจึงเป็นผู้เผยพระวจนะที่ยิ่งใหญ่ที่ต่อจากโมเสสเพื่อนำคนอิสราเอลเข้าไปในคานาอัน ไม่ได้มีเฉพาะโยชูวาเท่านั้นที่เป็นผู้เผยพระวจนะ นะบุคคลหนึ่งที่เป็นพระผู้ช่วยและก็มีบทบาทของผู้เผยพระวจนะอยู่ในนั้นด้วยก็คือพระเยซู พระเยซูเกิดมาในยุคหลังพระองค์มาสานต่องานบางอย่าง ต่อจากโมเสสต่อจากโยชูวานะฮะเพื่อจะส่งผลเหล่านี้ต่อมนุษย์ทั้งโลก นะฮะเราจะสังเกตเห็นว่า ในโยชูวารับบทบาท ผ่านพระเจ้าเพื่อนำคนอิสราเอลเข้าไปในคานาอัน ชีวิตของพระเยซูก็เช่นเดียวกันถ้าเราสังเกตดูในพระธรรมมัทธิวบทที่ 2 ก็คือหลังจากพระเยซูเกิดแล้วมีคนคิดร้ายกับพระเยซูพระองค์ต้องไปอยู่ที่อียิปต์ นะฮะหลังจากนั้นพระองค์ก็ จากอียิปต์มานะฮะและถึงมาประกาศข่าวประเสริฐปลดปล่อยคน ดังนั้นโยชูวาก็มาจากอียิปต์มาสู่คานาอันพระเยซูก็มาจากอียิปต์มาสู่คานาอันเหมือนกัน นะฮะมีรายละเอียดมากมายที่ในบทเรียนเนี่ยผู้เขียนพยายามชี้ให้เราเห็นถึงบทบาทต่างๆแต่ว่าบทบาทที่โดดเด่นที่สุดที่อยากจะให้เราสังเกตเห็นก็คือ บทบาทของโยชูวาและบทบาทของพระเยซู พระคัมภีร์ที่สำคัญข้อหนึ่งก็คือพระธรรมโยชูวา นะฮะโดยเฉพาะโยชูวาบทที่4ข้อที่1ถึงข้อที่11นะ ได้พูดไว้บอกว่าโยชูวานำคนอิสราเอลมาเพื่อจะให้ทุกคนได้อยู่พัก นะฮะแต่การนำคนมาอยู่พักเนี่ยถามว่ามันสมบูรณ์ 100% ไหมไม่นะฮะในยุคของโยชูวาอาจจะดูเหมือนสมบูรณ์หรอก แต่หลังจากนั้นมันก็ยังมีปัญหาความผิดความบาปอีกมากมายและคนอิสราเอลต้องทำสงครามต้องเจอปัญหา ตามมาอีก นะฮะดังนั้นคนจึงไม่ได้อยู่พักถาวรชั่วนิรันดร์จริงๆนะฮะและบทบาทตรงนี้ก็ตกมาสู่พระเยซูซึ่งเป็นโยชูวาตัวจริง นะฮะที่จะให้สันติภาพที่จะให้คนเราได้อยู่พักอย่างแท้จริงพระองค์ มา ไถ่มนุษย์ให้รอด นะฮะและเตรียมแผ่นดินสวรรค์สำหรับทุกคน ดังนั้นพระเยซูจึงเป็นโยชูวาตัวจริง นะฮะในพระธรรมฮีบรูนี่กล่าวถึงโยชูวา ในพระธรรมโยชูวา ที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ ของการช่วยให้รอด นะฮะแต่เนื้อหาสำคัญในพระธรรมฮีบรูนี่พูดถึงพระเยซูในฐานะมหาปุโรหิตที่จะนำกระบวนการไถ่บาปไปสู่การไถ่มนุษย์ให้รอดจากบาปอย่างแท้จริงอย่างนี้ นะฮะดังนั้นด้วยเนื้อหาที่มันเชื่อมโยงกันตรงนี้เนี่ยจึงทำให้เราเห็นว่าโยชูวาก็เป็นผู้ช่วยคนในยุคเก่า แต่ในขณะเดียวกันพระเยซูก็เป็นผู้ช่วยเหลือคนในยุคใหม่และพระเยซูช่วยคนทั้งโลกพระเยซูจึงเป็นโยชูวาตัวจริงอย่างนี้ เรามาดูคำถามอภิปรายเพื่อจะให้เราเข้าใจตรงนี้นะฮะ คำถามที่หนึ่งก็คือการอธิบายพระคัมภีร์ในแบบจำลองและตัวจริงช่วยให้เราเข้าใจ พระราชกิจของพระเยซูคริสต์ที่ทรงกระทำเพื่อเราได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นอย่างไร นะครับ เมื่อพระเยซูเป็นโยชูวาตัวจริง วิธีที่จะเข้าใจพระเยซูเราก็ต้องเข้าใจโยชูวาที่เป็น แบบจำลอง นะก็คือ การเชื่อการนามของโยชูวาในยุคของโยชูวานะฮะ แต่ว่าเมื่อพระเยซูซึ่งเป็นโยชูวาตัวจริงปรากฏแล้วนะฮะ ตัวจริงก็จะมีความสำคัญมากกว่าแบบจำลอง นะครับ คำถามที่สอง การต่อสู้ฝ่ายจิตวิญญาณของเราเปรียบเสมือนการพิชิตคานาอัน มีด้านที่เหมือนกันและแตกต่างกันอย่างไร โยชูวานำคนอิสราเอลพิชิตคานาอันทุกวันนี้ก็เช่นเดียวกันพระเยซูสถิตกับเราเพื่อพิชิตความชั่ว มันเป็นสงครามการต่อสู้เหมือนกันหรอกแต่ความแตกต่างก็คือการพิชิตคานาอันเนี่ย เป็นสงครามด้านเนื้อหนังเป็นหลัก นะด้านจิตวิญญาณเนี่ยซ่อนอยู่เบื้องหลังเรา มองไม่เคยเห็นชัดเท่าไหร่ เพราะเขาต้องสู้กันนะมันเป็นสงคราม ทางเนื้อหนังอย่างนี้ นะแต่สงครามฝ่ายจิตวิญญาณก็คือ เราไม่ได้จับปืนไปสู้กับใครหรอกแต่เราต้องสู้กับความชั่วบางครั้งเป็นความชั่วที่อยู่ในตัวเราบางครั้งเป็นความชั่วจากอิทธิพลของคนรอบข้าง ที่เราต้องเผชิญ การเรียนรู้จากวิธีที่โยชูวาใช้ในการ สู้กับคนคานาอัน กลยุทธ์หลายๆอย่างในนั้นนะฮะสามารถนำมาใช้ในการต่อสู้กับอำนาจของความชั่วที่อยู่ภายในตัวเราหรือรอบตัวเราได้ รายละเอียดมีอะไรมากมายที่ยังต้อง ศึกษาต้องถกเถียงอภิปรายอีกนะฮะ ที่สามารถเอามาปรับใช้กันด้วยกัน เพื่อจะให้เรามีชีวิตที่ดีประสบความสำเร็จเหมือนที่โยชูวาได้รับความสำเร็จในการนำคนอิสราเอลเข้าไปสู่คานาอันครับ และการต่อสู้นี้ถ้าเราสังเกตดูก็คือคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดก็คือผู้นำต้องเข้มแข็ง ดังนั้นเราในทุกวันนี้ก็เช่นเดียวกันถ้าจะต่อสู้กับอำนาจของความชั่วเราก็ต้องเข้มแข็ง และเราจะเข้มแข็งได้อย่างไร ตามเนื้อหาในโยชูวาบทที่1เข้มแข็งได้ผ่านการติดสนิทกับพระเจ้า และจะติดสนิทกับพระเจ้าได้ยังไง ติดสนิทกับพระเจ้าผ่านการตรึกตรองธรรมบัญญัติคำสอนของพระองค์ ทุกวันทุกคืน เราในทุกวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะเราจะติดสนิทกับพระเจ้าได้ก็ผ่านการ อ่านพระคัมภีร์ใคร่ครวญพระคัมภีร์ทุกวันทุกคืน อย่าไปบอกว่าฉันไม่ใช่อาจารย์สอนฉันไม่อ่านอันนั้นไม่ถูกครับอันนั้นจะทำให้เราเหินห่างจากพระเจ้าและหลายๆคนจะไม่พร้อมสำหรับแผ่นดินสวรรค์เพราะคนนั้นไม่ได้ตรึกตรองพระวจนะทั้งวันทั้งคืนให้เป็นชีวิตจิตใจ คำถามที่3ความสำเร็จของโยชูวาให้ภาพของโลกที่ปราศจากความเจ็บปวดความทุกข์ทรมานและความตายเพื่อให้ความหวังแก่เราในการดิ้นรนในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไร นะฮะสิ่งสำคัญที่เราต้องรู้ก็คือ ความสำเร็จของโยชูวาเนี่ยเป็นความสำเร็จชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น เหตุผลก็เพราะว่ามนุษย์อยู่ในโลกแห่งความบาปเนี่ย แม้โยชูวาจะนำคนอิสราเอลไปถึงคานาอานได้บ้านได้เมืองแล้ว จนกระทั่งโยชูวาเสียชีวิต แต่ต่อจากนั้นมา ลูกหลานที่เกิดมาใหม่ มันก็ชนะความชั่วไม่ได้ นะฮะก็มีความชั่วตามมาก็ต้องแก้อีกดังนั้น ความสำเร็จตรงนั้นมันจึงไม่ใช่ความสำเร็จที่สมบูรณ์ชั่วนิรันดร์ นะฮะในพระคัมภีร์จึงต้องพูดถึงพระเยซู และแผนการของพระองค์ในยุคใหม่นี้นะฮะที่จะทำให้ความบาปถึงจุดสิ้นสุดและเราได้ชีวิตที่ดีสมบูรณ์ชั่วนิรันดร์ในโลกใหม่ นะฮะขอให้เรา ขยันอดทนติดตามพระคริสต์ไว้วางใจในพระองค์ นะฮะและอนาคตเราก็จะได้แผ่นดินแห่งคำสัญญาก็คือแผ่นดินโลกใหม่ นะที่ไม่มีความทุกข์ความเศร้าและความตายอีกแล้ว คำถามที่ 4 โยชูวาสะท้อนพระลักษณะของพระเจ้าอย่างลึกซึ้งจนกลายเป็นเงาที่ชี้ไปยังพระราชกิจของพระคริสต์ มีวิธีใดบ้างในทางปฏิบัติที่เราสามารถเปิดโอกาสให้พระเยซูทรงสำแดงพระลักษณะของพระองค์ผ่านชีวิตของเราได้มากยิ่งขึ้น โยชูวาสะท้อนถึงพระลักษณะของพระเยซูในการเชื่อฟังพระเจ้า ในการทำภารกิจของพระองค์สำเร็จ และโยชูวาสะท้อนสิ่งเหล่านี้ได้ก็เพราะในเนื้อหาบอกชัดเจนว่าโยชูวาต้องติดสนิทกับพระเจ้าโยชูวาต้องใส่ใจ บัญญัติคำสอนที่โมเสสเขียนไว้ นะไม่ใช่อยู่ๆแล้วโยชูวาจะสำเร็จจะดีได้แต่มันมีวิธีตรงนี้มีเงื่อนไขตรงนี้กำหนดไว้ ดังนั้นเราในทุกวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ เราจะบอกว่าเราติดสนิทกับพระเจ้าไม่ได้ถ้าเราไม่อ่านพระคัมภีร์ เราจะสะท้อนพระเจ้าไม่ได้ถ้าเราไม่ติดสนิทกับพระองค์และเราจะติดสนิทกับพระองค์ไม่ได้ถ้าเราไม่ใส่ใจกับพระธรรมคำสอนที่พระองค์ให้ไว้ทุกวันนี้มีข้อดีดีกว่าในยุคของโยชูวายุคของโยชูวาเนี่ยบัญญัติคำสอนเขียนเป็นหนังสือม้วนใหญ่ เราไม่ได้มีติดตัวไว้ที่บ้าน นะฮะเราต้องอ่านและท่องจำ นะฮะแต่ทุกวันนี้นะฮะมีพระคัมภีร์มีหนังสือมีสื่อที่สามารถเข้าถึงพระคัมภีร์อะไรทุกอย่างอยู่ติดมือเราอยู่ติดตัวเราไปตลอด ให้เราใส่ใจกับข่าวสารพวกนี้ นะฮะเพื่อให้ข่าวสารอื่นเนี่ยไม่มาลบล้างข่าวสารของพระเจ้าที่จะเชื่อมเรากับพระเจ้าให้เป็นหนึ่งเดียว โดยวิธีนี้เราจะรับใช้พระเจ้าได้สำเร็จ นะและติดสนิทกับพระองค์ได้ตลอดไปครับ